สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นวิดีโอสั้นๆ มาอธิบาย เกี่ยวกับการใช้มือถือ 2 เครื่องเป็นกล้องเว็บแคมต่อไปยังคอมพิวเตอร์เพื่อจะไลฟ์ผ่านโปรแกรม OBS โดยที่มือถือทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะเป็นที่ผมใช้จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android จะต่อผ่าน Wi-Fi ทั้งคู่คำว่าต่อผ่าน Wi-Fi ก็คือมือถือทั้ง 2 เครื่องต่อ Wi-Fi วงเดียวกับคอมพิวเตอร์นะครับ เรามาลองดูกันว่าเป็นยังไง โอเค มาดูหน้าจอของ Samsung กันหน้าจอแบบนี้ ขั้นแรกผมจะไปเปิดโปรแกรมตัว Iriun Webcam ตัวนี้คือผมได้เคยแนะนำไปแล้ว ก็คือถ้าเป็นตัวฟรีหรือตัวไม่เสียตังค์เนี่ย ผมจะเลือกใช้ตัวนี้ เพราะผมจะได้ภาพที่ 1080p เปิดโปรแกรมขึ้นมา จะเห็นว่าจะมี Camera 1 2 3 4 ตัว Camera 1 ผมจะมาจากตัว Samsung Galaxy Note 9 นะครับ ทีนี้ตัว Note 9 นี่คือหน้าจอมือถือ ผมก็จะเข้าไป แล้วก็เลือกตัว Iriun Webcam จะเห็นว่าให้กด Continue เอาละไปดูตัวแอปน่ภาพมาแล้วนะครับ โอเค ทีนี้อีกตัวหนึ่งของผมจะเป็นหัวเว่ยรุ่น Y9 2018 อันนี้จะไม่ได้เห็นหน้าจอมือถือนะครับ จะเป็น Camera 2 ผมเลือกมาที่ Camera 2 ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นหน้าจอมือถือก็เข้าไปที่ Iriun Webcam เหมือนเมื่อกี้ แล้วแน่นอนมีปุ่ม Continue เหมือนกัน กด Continue ไป โอเค ภาพมาแล้ว แต่ตอนนี้กลับหัวนิดหน่อยฮะ เดี๋ยวขอสลับนิดนึง โอเค ตอนนี้ Camera 1 ก็คือเป็นกล้อง Galaxy Note 9 Camera 2 ของผมก็เป็นกล้องของ Huawei Y9 2018 ยังเป็นรุ่นเก่านะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ทีนี้ผมก็จะเปิดโปรแกรม OBS ขึ้นมา ย้ำนะครับ ทั้งหมดต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ โอเค หลังจากเปิด OBS ขึ้นมาแล้ว เราก็จะเห็นภาพนะครับ อันนี้ผมเป็นตัวจากกล้อง Note 9 ก็คือตัวนี้ ทีนี้ผมต้องการ add ของตัว Huawei Y9 2018 เพิ่ม ผมต้องย่อนี้ลงมาก่อน เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็น ทีนี้ผมจะ add เข้าไปตรง source ตรงนี้นะครับ เพิ่มเข้าไปแล้วเลือกเป็น Video Capture Device ตรงนี้ผมก็จะเป็น Iriun Webcam ตัวที่ 2โอเค เราก็มาดู Iriun Webcam Iriun Webcam นี้ตัวที่ 1 อันนี้ตัวที่ 2 แล้วก็ขอเต็มจอก่อน Transform แล้วก็ไปตรง Fit to Screen โอเค ย่อลงมา เห็นไหมครับ คือมันอาจจะ สเกล มันไม่ค่อยเต็มจอเท่าไหร่ แต่ก็จะเห็นนะครับว่าตัว บนขวาของจอเนี่ย ของจอ OBS เนี่ยจะเป็นจากตัว Huawei Y9 2018 เห็นไหมครับ ขยับได้ ของตัว Galaxy Note 9 ก็ขยับได้เช่นกัน นะฮะ โอเค ทีนี้ผมลองซูมของตัว Huawei ดูนะครับ ซูมได้ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทำให้ตัว Huawei เต็มสกรีน อ่ะ จริงๆตัวนี้เขามี ให้เลือก Auto Focus ด้วย แต่ผมไม่แน่ใจรู้สึกเหมือนจะได้ ถ้าเกิดดูจากรูปเนี่ย ตรงนี้จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่ะ ตรงปฏิทินดีกว่า ถ้าผมลอง point ดู เห็นอะไรไหมครับ เห็นมันขยับเข้าขยับออก ก็คือเขาพยายามโฟกัสนั่นแหละ โอเค ก็พอจะใช้ได้ แต่ถ้าถามผมก็แน่นอนมันสู้กล้องตัวแพงๆไม่ได้ครับ หรือว่ากล้องเว็บแคมตัวแพงๆไม่ได้ แต่ว่า ถ้าคุณมีมือถืออยู่แล้ว คุณมีคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว หรือไปยืมใครมาอีกคนหนึ่งเป็น มือถือ2เครื่อง คุณก็สามารถใช้ไลฟ์2กล้องได้ แล้วจริงๆ ตรงนี้เรื่องเสียงพอได้นะครับ จะเห็นเด้งๆอยู่ตรงนี้ แต่ว่า ผมลองคร่าวๆเนี่ย มัน delay ไปหน่อย คือเสียงมันมาช้ากว่าภาพ เพราะฉะนั้นผมขอไปลองก่อน ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือตัวเนี้ย Iriun Cam ตัวเนี้ย มันจะมาเสียงจะมาจากตัว Galaxy Note 9 ทีนี้ลองไปดูว่าเซตผมจะเซตคร่าวๆให้ดูก่อนแล้วกัน ก็คือไปตรง Property แน่นอนอันนี้คือมาจาก Galaxy Note 9 แล้วก็เลือกมาตรงนี้ ตรงนี้ตอนแรกมันจะไม่ติ๊ก ก็คือเราไม่สามารถเลือกได้ว่า audio device จะมาจากตรงไหน แต่ถ้าเกิดเราติ๊ก เขาก็จะมีอีกตัวหนึ่งให้ ก็คือเราก็เลือกเป็นของ audio Iriun Webcam Audio ตัวที่ 1 แล้วกดโอเค ตอนนี้ผมทำเสียงที่ตัวมือถือ จะเห็นว่ามันเด้งเด้งเด้งอยู่ ก็คือทางบ้านจะไม่ค่อยได้ยิน แต่ว่ากราฟมันเด้ง ครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดทำได้2กล้องไหม2มือถือไหม อันนี้เดี๋ยวจะไปทดลองก่อนนะครับ คือ มือถืออาจจะอยู่กับผมไม่นานก็ ถ้าตัวเดียวก็คง มีอยู่ แต่ว่า2ตัวนี้ยังไม่แน่ เอาเป็นว่า แน่นอนผมยังแนะนำเหมือนเดิมครับ ก็คือ ถ้าคุณต้องการไลฟ์แบบง่ายๆ แน่นอนพื้นฐานคุณต้องมีคอมพิวเตอร์ก่อน คือต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็มีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว หลังจากนั้นคุณก็หาไมค์ตัวดีๆมา เพราะตอนนี้ผมก็ใช้ไมค์ตัว Boya BYM1 ซึ่งขายอยู่ในเพจมีเหมือนกันฮะ หรือจะไปซื้อจากที่อื่นก็ได้ อันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ ก็คือ เขาจะช่วยในเรื่องของเสียง คือเรามีภาพที่ดีแล้ว แต่ถ้าเกิดเสียงเราไม่ดีเนี่ย มันก็ยาก ถือว่าต้นทุนมันไม่ได้สูง ถ้าคุณมีคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว คุณมีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว คุณสามารถใช้กล้องจากโทรศัพท์มือถือมาเป็นกล้องเว็บแคมได้เลย แล้วก็เลือกไมค์ดีๆ ในการที่จะไลฟ์หรือจะบันทึกวิดีโอ แน่นอนคุณสามารถไลฟ์ได้อย่างสบายใจและ อันนี้ผมทดสอบให้ดูแล้วนะครับ ว่ามันใช้ Wi-Fi ได้ ก็คืออยู่ในวง Wi-Fi เดียวกันนั่นแหละ ก็สามารถที่จะส่งภาพ เสียงพอได้ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดใช้สาย USB เสียงจะมาไม่ delay หรือเปล่า แต่ว่าผมต้องไปลองก่อนนะครับ แต่มันเซตได้ โอเค ภาพและเสียงและไลฟ์ได้แล้ว ก็วันนี้มาแชร์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่ง จะเห็นว่ากล้องยังอยู่ ก็คือใช้โทรศัพท์มือถือ2ตัว ตัวล่างซ้ายจะเป็น Galaxy Note 9 ตัวบนขวาจะเป็น Huawei Y9 2018 ตัวเก่าก็ยังใช้ได้นะครับ เหมือนเดิมแนะนำ Iriun Webcam ครับ ผมว่าถ้าเป็นตัวฟรีตัวนี้น่าจะโอเคอยู่ ครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ